สวัสดีครับวันนี้เราทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับวันนี้เรามา ส่งงานแท้งน้ำให้ลูกค้านะครับตัวนี้จะเป็นแท้งน้ำขนาดความสูง6 เมตรนะครับถัง 3,000 ลิตรนะครับ1ถังนะครับอันนี้จะขับด้วยโซล่าเซลล์นะครับเป็นปั๊ม submerse 4แผงนะครับอยู่บนหลังคาเลยนะครับผมลูกค้า นะครับ4แผง 1,100 วัตต์หรือแรงครึ่งนะครับเราใช้ของแอนดูโรนะครับผม อันนี้ลูกค้าจะทำเป็นมินิสปริงเกอร์นะครับอันนี้คือแปลงแรกนะครับ นี่ลูกค้าทำเรากำลังทดสอบน้ำให้ลูกค้านะครับ นี่นะครับแปลงแรกนะครับ มินิสปริงเกอร์นะครับ จะได้เลยนะครับผมนี่เต็มแปลงเลยนะครับ ลูกค้าทำ ตัวนี้ขับ ไปทั้งวันเลยนะครับผม แรงมากนะครับ ให้ลูกค้าดูได้เลยครับ นี่ครับนี่สปริงเกอร์ครับ รดต้นไม้นะครับ สวนครับ ครับอันนี้จะเป็นสวนผสมนะครับมีกล้วยมีต้นไม้เยอะเลยนะครับของลูกค้า นี่คือแท้งน้ำของเรานะครับ อันนี้มาตรฐานนะครับผม มีราวกันตกมีบันไดมีบันไดทำความสะอาดอันนี้ก็มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ โซลาร์เซลล์แผงเล็กนะครับเป็นไฟสปอตไลท์นะครับ200 วัตต์ให้ลูกค้าด้วย ครับ โครงสร้างสวยงามมากนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจจะทำแท้งน้ำจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็ติดต่อเรามาได้นะครับผมงานโคราชโซลาร์เซลล์ 0839154536 นะครับผม ติดต่อเรามาได้นะครับ มีเบอร์หนึ่ง 0922648862 นะครับผม โคราชโซลาร์เซลล์